สวัสดีครับ อยู่กับผมข่าวช่อง godzilla นะครับ <coughs> ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวกับของ Boeing 777-200 นะครับ สายการบินของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในรูปเลยนะครับ ดูในรูปเลยนะครับ เห็นแล้วยังครับ ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ ผมตบมือให้นะครับ เย้ ปรากฏว่าเครื่องบินลำนั้นนะครับได้ลงจอดฉุกเฉินอย่างปลอดภัยนะครับ โชคดีนะครับผู้โดยสารลำนั้น ปรบมือด้วยนะครับ เครื่องบินลำนั้นต้องแสดงความชัยชนะของเครื่องบินลำนั้นด้วยนะครับ สำหรับข่าวนี้ ลาก่อนนะครับ ข่าวช่อง godzilla นะครับ จำ